ยิงโจรนะครับวันนี้
นี่เร็ว
มันมีโจรกี่คนน่ะ
คนอยู่สองปัง
ปัง
ปัง
โอ้ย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 
ปัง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 
โอ้ยโอ้ยโจรมันตายเปล่าวะโล
โจรตายไม่จัง
แล้วโจรมันลบไหมอ่ะ
โจรไม่ลบ
ไม่ลบเปิด
ปัง
โอ้ยทำต้องลบด้วยนะเดี๋ยวโจรมันยิงมานะ
นี่เจอมาปัง
เออต้องวิ่งต้องลบนะ
ข้างหน้าไป
ใช่
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องวิ่งลบด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโจรโอ้ยโจรมันยิงขมิ้นเลยปัง ปังโอ้ยโอ้ยโจรกับขมิ้นยิงแรงมา โจรมาขับรถอยู่ตรงนั้นคันสีดำ
ดำไหม
นู่นโจรคนสีเหลืองนั่นชนไปแล้ว จัดการ
ปัง
โอ้ปังเลย โอ้ยไล่พานอนเหรอพานอนจริงพานอนจริงดิเอ้า พานอนจริงเหรอ ไล่พานอนจริงเหรอ นอนก่อนตานอนจริงก่อนตา นอนจริงก่อนตา ใช่ ใช่เหรอ
เอง
ใช่ ปัง โจรมันแอบอยู่ที่เก้าอี้ อยู่ตรงนี้ ปังตายเลย โอ้ยเจ้าหน้าที่มันจะนอนมอบนะ ใช่อันนี้คือโจร โจรไม่ได้โต๊ะ
นั่นนี่เดียโจร
ใช่คือเลือดโจร
เดียโจรตายเลย
เลือดโจรตายเลยน้องขมิ้นยิงแล้ว
ปัง
ปัง อุ้ยฐานนอนแล้วฐานนอนแล้ว โอ้ย
ปัง
ปังโอ้ย โอ้เอาแล้ว
ปัง
โอ้ย
ระวังข้ามแนว
โอ้ยโอ้ย
ปัง
โอ้ย
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ปัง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 
โอ้ยโอ้ย
ปัง
โอ้ย
เดินเดิน เที่ยงแล้ว
เออเราไปสีเรื่องเลยคือโจรแล้วเรา
ปัง
โอ้ย
ปัง
โอ้ย
ปัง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 
ไม่อะฐานนอนตาฐานนอนก่อนตาเร็ว เออฐานนั่นแหละ โอ้ยมอบแล้ว เอากิ้งกิ้งกิ้ง ไม่เลยเลย ไม่อะ ไม่โดนอ่ะ เอ้า
ปัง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 
โอ้ย
ปัง
โอ้ย
ปัง
โอ้ย โอ้ยทำเก่งมาก ยิงโจรเลยนะ โอ้ย โจรเรียบร้อยเลย เจ้าน้องขมิ้นนะ น้องขมิ้นมีปืนสีน้ำเงินนะ มีหมวดตำรวจกันนะ
โจร โจรอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โจรอยู่ตรงนั้นนู่น เขาขโมยของ
ขโมยของอะโล เอา นอนซุ่ม นอนซุ่ม ซุ่มยิง ซุ่มยิง โอ้ย นอนซุ่มยิง ปัง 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 เราต้องยิงเบาอ่ะ ปัง โอ้ ปังแล้ว เราต้องยิงหลบเบาอะโล ไม่ต้องเลย
ระวัง ระวัง
โอ้ย โอ้ย ระวังด้วยเดี๋ยวล้ม
ปัง
โอ้ย โอ้ย โจรอยู่ตรงนู้น โอ้ย โจรจะยิงแล้ว
ปัง
โอ้ย ไหนอะ ป้าไม่เห็นโจรเลย
นั่นไม่โจร
โจรขับรถอยู่ โจรขี่รถอยู่นั่นไหมอะโล
ขี่รถตรงนี้ ขี่รถ ปัง
เออ อย่าไปจ้ารองเท้าไม่ใส่แล้ว มันติด มันสกปรกนะตรงนั้นนะ มันเออ นี่ไม่ใช่รถโจร นี่คือรถของน้องขมิ้น
อันนั้นนี่รถโจรจริง
นี่รถของน้องขมิ้นคันสีดำนะ
นี่รถโจรจริง
เอารถโจรเนี่ย รถโจรก็รถโจร เอา
ปัง
โอ้ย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 
ปัง ปัง โอ้ย ปัง
โอ้ย กระสุนหมดยังอะโล
ยังไม่หมด
ไม่หมดทีเหรอ ใส่กระสุนยังเหรอ เอ้ย ใส่กระสุนแล้ว โอ้ย
ใส่กระสุน
ใส่กระสุนหน่อย ใส่กระสุน 10 อันเลย
ปัง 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 ปัง
ปัง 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 ปัง
โจร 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 โจรตำรวจ
ใช่
ปัง
โอ้ย
ปัง ปัง ปัง
ไอ้โจรน่ะ ปัง เออ เอาไป เอาไป หลบเลย หลบเลย เดี๋ยวโจรยิงมานะ ถ้าไม่หลบอ่ะ โอ้ โอ้ หมอบ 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 โอ้ย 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 โจรตายมาพอดีอะ โดนยิงแรงอ่ะ โอ้ย โอ้ย มีทางหมุนตัวยิงกันนะโล
ด้วย
หมุนตัวยิงเลย
มันน่าจะกลายเป็นรูปเป็นร่าง เป็นร่าง
อ๋อ มันกลายเป็นรูปเป็นร่างนะโล ใช่ ไป เราไปพักกันก่อน ไปกินน้ำก่อน